ผมก็เล่นไม่เป็นผมไม่เคย เดี๋ยวผม
อยากให้มาสัมผัสนะคะว่าวิถีของชาวประมงพื้นบ้านของเราเป็นแบบไหน กว่าจะได้สัตว์ทะเลมากว่าจะได้ปูกว่าจะได้หมึกมามาให้ให้ลูกค้าบริโภคเนี่ยเรามีวิธีการแบบไหนยังไงบ้างอะไรเงี้ยค่ะจะได้มั่นใจว่าของเราเนี่ยสดมาจากทะเลจริงๆ ภรรยาของชาวประมงพูดง่ายๆนะคะมาขายกันเองในราคาที่แบบว่าไม่ไม่สูงจากท้องตลาด บริการลวกจิ้มฟรีมีน้ำจิ้มพร้อมนะคะ
ดูว่าทำอะไร
เราอยากให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวบริเวณของเก้ายอดแล้วคือสะอาดตาแล้วก็เน้นเก็บขยะก็คือทุกเย็นวันศุกร์เพื่อที่ว่าเสาร์อาทิตย์เวลานักท่องเที่ยวมาแล้วเขาอยากทานอาหารทะเลที่ซื้อจากเรานะคะก็สามารถไปนั่งชายหาดได้ก็คือจะได้สะอาดอะค่ะ หอยแมงภู่หอยคางเยอะแยะเลยหอยแครงคือมันมีให้เลือกหลากหลายเลยค่ะร้านค้าเราก็มีอยู่หลายร้านนะคะถ้าสนใจอาหารทะเลสดๆราคาเป็นกันเองเชิญได้นะคะที่กลุ่มเก้ายอดนะคะ
ไปเที่ยวเมืองไทยกันเถอะดีกว่าเยอะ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 